หลังจากลงรถบัสมาเนี่ยเราก็ไปหาอะไรกินกันทุกคน ตอนนี้ผม search ในเน็ตอ่ะเขาบอกว่ามีร้านเฝอดังชื่อว่า พี วี โอ มั้ง เออเขาบอกว่าเป็นเฝอที่อร่อยเป็นอาหารเวียดนามเนาะ อ่าเหมือนว่าลาวได้อิทธิพลเวียดนามมา นิดนึงมั้งอ่ะพวกเอาอาหารเนี่ยก็จะเป็นพวกเฝอเยอะปอเปี๊ยะอะไรพวกเนี้ยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไง ไม่รู้คนจะเยอะเปล่า ตอนนี้เราเดินจากสถานีตลาดเช้าออกมาก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ ห้าร้อย เมตรนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้าน พี โอ วี แล้วทุกคนก็เป็นร้านอาหารเวียดนามเนาะ ราคาก็สตาร์ทที่ประมาณ สามหมื่นกีบ สี่หมื่นกีบ อ่า นี่จะเป็นเมนู มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีแบบพวกเป็นอาหารเวียดนาม ปอเปี๊ยะ ไข่ดาว ไข่ทอด นี่เป็นปอเปี๊ยะ เราไปดูอาหารกันนี่ผมสั่งเป็นเมนูนี้ไป เขาบอกว่าขายดี Rice noodle soup เหมือนว่าเป็นข้าว ข้าว ไม่รู้ว่าเหมือนก๋วยจั๊บยวนมั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็สั่งเป็นอันนี้ไปหนึ่งอัน เดี๋ยวรอดู ตอนนี้เราได้อาหารแล้ว เป็นก๋วยจั๊บยวนเนาะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวจี่ปาเต๊ะ เออ ไม่รู้เขากินอย่างนี้ไหมนะ หายัง อือหือ อืม ว่าบูมะม่วง อืมอร่อยมากเลยอะ แบบขนมปังมันกรอบแล้วก็ไส้ข้างในมันเยอะอะทุกคน แต่ตอนแรกกัดผิดไปหน่อย มาครับมากินไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกัน เฝอมั้ง หรือเปล่า ดูทุกคนดูตะกร้าเครื่องปรุงก็ดีน่ารักมากเลยอะที่เนี้ยตะกร้าเครื่องปรุงน่ารักก็มีน้ำพริกเผา อ่ามีพริกแบบเนี้ย น้ำมันพริกปะ จะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด เขาแต่เขาพริกป่นแปลก
พริกป่นมันเหมือนพริกป่นของอันเนี้ยญี่ปุ่นปะ
ๆสีมัน เออเหมือนพริกป่นญี่ปุ่นอะ
เฮ้ย เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้แล้วก็เขามีนี่ขนมปังให้แจกด้วย อืม ชิมเส้นกันก่อน อืม อืมพริกป่นบ้านเราแต่เขาปั่นละเอียดกว่า อืม อืมเส้นเขาเหนียวนุ่มแบบนุ่มอ่ะฟีลคล้ายเส้นเล็กบ้านเรา
เหมือนเส้นจับยวนไหม
อืมคือก๋วยก๋วยจั๊บยวนอ่ะ
แต่ว่า เอออันนี้มันดูใหญ่กว่า
อันนี้ลูกชิ้น
อืม
ผมไม่รู้ว่าขนมปังเขาให้กินอย่างนี้หรือเปล่านะ อืมเส้นมันอันนี้เนาะ
มันหนึบมาก
หนึบอ่ะ
มันเหนียวมากเลย
เนาะดีอ่ะ
อืม
แต่ใส่พริกเยอะเผ็ดไปหน่อย
มันหอมนะ
หอม
ชิมตอนแรกที่ยังไม่ปรุงอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยแล้ว
อืม อืม
อันนี้แค่อยากลองใส่พริกดู
อืม
พริกเผ็ด ใส่นิดเดียวพอ <laughs> มันเหมือนก๋วยจั๊บยวนเลย
ใส่พริก เนาะมันก็คือก๋วยจั๊บยวนนะมันเป็นอาหารเวียดนามอ่ะ
อืม
แต่ตัวขนมปังที่เขาให้มาใส่อ่ะพอมันอมน้ำแล้วแบบ
อืม มันต่างบ้านเราคือบ้านเราไม่มีอันนี้
หลังบ้านเราไม่มีอันนี้มีแค่นี้
ใช่
มาอีกหนึ่งเมนูครับทุกคนอันนี้คือข้าวจี่ปาเต๊ะอันนี้ข้างในก็จะมี หมูยอหมูแดงเหมือนว่าเป็นเส้นมะละกอซอย แครอทซอยแล้วก็แตงกวาทุกคน อร่อยเมื่อกี้ผมแอบกินไปแล้วแต่มันจะกินยากหน่อย เอาเลยนะ อืม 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 ไส้มันชอบล้น อืม อร่อย ขนมปังเป็นขนมปังฝรั่งเศส อืมอร่อยมาก ทุกคนมาต้องกินแต่ผมแนะนำให้สั่งแค่ครึ่งแท่งพอนะ เพราะสองแท่งเยอะมากเลยดูดิสองแท่ง อันนี้คือสองแท่งอ่ะ ผมว่าจะให้เขาห่อไปให้กินด้วย น่าจะกินไม่หมดทุกคน enjoy ครับ
ใช่แน่นๆเลยค่ะ จริงๆเขาใส่ซอสให้อยู่แล้วนะตรงตูดอะ ลองกินแบบ
อย่าล้นปากนะมันใหญ่
อืม
อร่อย
แล้วแป้งก็คือ กรอบมาก แบบ อือหือ
เป็นแป้งขนมปังฝรั่งเศส
อืมมีแบบหลายอย่างเลยอะ หมูยอหมูแดง